พิงกี้พิงกี้พี่จะไปยงเจริญหนูจะไปกับพี่ไหม
ไปค่ะ
ไปไปเราไปกัน แต่พี่ยังไม่รู้เลยว่ายงเจริญอยู่ที่ไหน ได้ยินแต่เขาพูดมา
งั้นเรามาจับ GPS ไปกันไหมคะ
ไป
ปลายทางยนต์เจริญ
นี่ไงยงเจริญ
พี่จะมาซื้ออะไรคะที่ยงเจริญ
อ๋อ พี่ได้ออเดอร์ดินสอสีไม้มาไปเราไปซื้อกัน
ค่ะ
อันนี้ไหมเนาะอันนี้ไหมเนาะน้องคะ โซนสีไม้อยู่ตรงไหนคะ อืม อันนี้ก็ถูกดีร้อยแปดสิบ ถูกดี
ดูสวยนะคะพี่สดใสมากค่ะ
อืม พี่ขอดูรุ่นนี้ก่อนนะ
นี่เธอเธอหาอะไรอยู่เหรอ
ดินสอสีไม้
นี่ไหม เหรอเอายี่ห้อนี้ไหมสอสามเหลี่ยมยี่สิบสี่สี สีสวยมากเลย เราไม่หาง่ายด้วยนะเธอรักการขายดีดีแล้วเธออะเอาเอาไปขายหรือใช้เองคะ
หรอ เราได้ออเดอร์มา
เหรอโอ้ยอันนี้สวยดีนะนี่ยี่ห้อ
อืม
Smiley ด้วย เยี่ยมเลยเธอ
โอเค
เธอลองดูดี
งั้นตัวนี้ใช้ดีใช่ไหม
ใช้ดีขายดีด้วยจ้า
ขอบคุณนะ ของใช่ไหม น้องคิดเงินให้พี่หน่อยค่ะ
ลูกค้ารหัสอะไรจ๊ะ
หนึ่งศูนย์เก้าเก้าเก้าค่ะ
รอแคชเชียร์เรียกเลยนะคะ
ค่ะ
รอแคชเชียร์เรียกได้เลยนะคะ
สนใจสินค้ากดสั่งซื้อหน้าเพจ หรือโทร 02 216 2888